ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวไทยที่รักทุกท่านแล้วก็กลุ่มที่ใช้แก๊สรถยนต์นะครับ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการติดตั้งแก๊สรถยนต์นะครับ การติดตั้งแก๊สรถยนต์ก็ไม่มีอะไรมากอะรูปที่ท่านเห็นนี่ก็คือถัง ถังเป็นเพียงแค่ภาชนะใส่ก๊าซเท่านั้นนะครับ ถังไม่ได้นำเข้าจากต่างประเทศแล้วนะครับ เป็นถังถังที่แก๊ส แอล พี จี นะครับ ก็จะผลิตในประเทศไทยแล้วก็ได้มาตรฐานนะครับ ถังแก๊ส แอล พี จี นั้นทนแรงดันไม่กี่บาร์เองนะครับนะฮะพอแรงดันแก๊ส แอล พี จี น้อยกว่า เอ็น จี วี นะครับ ครับหลังจากเตรียมถังเสร็จแล้วนะครับ เราก็เตรียมที่จะไปติดไว้ในด้านท้ายนะครับ อันนี้ถังแคปซูลนะฮะเราเลือกที่ ห้าสิบแปด ลิตรนะครับ เราก็เตรียมพื้นที่ข้างหลังนะครับ เตรียมเจาะหาที่ยึดที่มั่นคงนะครับ เพื่อจะยึดติดตั้งถังนั้นนะไว้ด้านท้ายนะครับ แล้วเราก็จะได้เติมก๊าซนะครับ เข้าไปข้างในกันนะครับ ก็จะติดได้ลักษณะถังประมาณนี้นะครับ เราก็จะมีวาล์วให้นะครับ ที่วาล์วนะและมีพลาสติกกลมๆอยู่ที่ถังนี่ก็คือทฤษฎีมันถ้าเกิดมีการรั่วไหลของก๊าซนะครับ จะถูกโบออกไปนอกรถนะครับ ตรงมีรูสองรูตรงที่ครอบวาล์วนี่จะเป็นท่อโปโลนะเจาะไปนอกรถนะครับ เพื่อถ้าเกิดมีการรั่วไหลก็ให้กลิ่นออกไปนอกรถกลิ่นจะไม่รบกวนห้องผู้โดยสารนะครับ ครับส่วนวาล์วนะครับวาล์วก็ได้มาตรฐานหมดนะครับ ก็จะให้ดูว่าวาล์วเป็นไง ส่วนวาล์วเป็นวาล์วทองเหลืองนะครับของ Article ส่วนมากวาล์วนี่ทางร้านจะนำเข้าจากต่างประเทศ แล้วก็ผลิตในประเทศไทยมีอาจจะมีบ้างนะครับ วาล์วนี่ฮะทฤษฎีมันนะครับตรงกลางๆนะครับที่เห็นเป็นน็อตเหลี่ยมๆนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิด pressure มัน over มันข้างในจะเป็นสปริงนะครับ ก็จะดันแล้วก็ blow เอา pressure ที่ over นั่นออกไปนะครับ ส่วนสูงสุดนะข้างบนสูงสุดนะครับ ที่เป็นน็อตเหลี่ยมๆเหมือนกันนะครับ ตรงนั้นจะหล่อตะกั่วไว้ ถ้าเกิดรถติดไฟแล้วมาถึงตรงที่ตะกั่วตรงบริเวณนี้ก็จะละลาย นั่นหมายถึงว่า รถคุณติดไฟแล้วนะตะกั่วจะละลายก็จะ blow แก๊สทิ้งออกไปเพื่อไม่ให้ระเบิดด้วย pressure ยังไงแก๊สก็จะต้องไม่ระเบิดครับตอนนี้มาถึงขั้นตอนการเจาะหัวฉีดนะครับ ที่เห็นอยู่นะครับสี่อันนี้คือท่อร่วม ไอ ดี นะครับ เราเจาะให้ใกล้กับหัวฉีดเดิมน้ำมันมากที่สุดหัวฉีดจะฉีดนอกนอกลูกสูบนะครับห้องเผาไหม้ก็จะมีวาล์วปิดแล้วเสร็จแล้วก็วาล์วก็เปิดเอาเชื้อเพลิงดูดเข้าไปจุดระเบิดมีบางรุ่นเท่านั้นที่จะฉีดเข้าไปในห้องเผาไหม้เลย อย่างเช่น มิตซูบิชิ จี ดี ไอ นะครับ แล้วก็ อีก บางยี่ห้อนะครับ ไม่มีค่อยคนค่อยทำกันนะครับ ส่วนมากจะฉีดที่ นอกสูบที่บ่าวาล์ววาล์วก็เปิดดูดไปจุดระเบิดนะครับ เราก็เจาะแบบนี้ครับเจาะแล้วก็ เขาเจาะแล้วก็สตาร์ทเกลียวนะฮะ ทาง ตัวแทนที่จำหน่ายอุปกรณ์แก๊สเขาจะเตรียมทองเหลืองที่เป็น หัว nozzle มาให้นะครับ เราก็เจาะเข้าไปนะครับ ไม่ยากนะครับ ต่อมาก็ตัดสายไฟนะครับ อันนี้จำเป็นเหมือนกันนะครับก็ต้องรู้ไว้นะครับ รุ่นนี้สี่สูบก็แล้วกัน เดี๋ยวผมอธิบายสี่สูบง่ายๆสี่สูบนะครับ ก็จะมี มันเป็น solenoid นะครับ เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้านะก็จะมีไฟบวกนะสิบสองโวลต์นะครับ ส่วนมากจะเป็น สิบสองโวลต์มาเลี้ยงนะครับ แล้วก็สัญญาณ ลบนะครับ อีกสายหนึ่งถ้าเกิดสายที่สีเหมือนกันนะ ส่วนมากจะเป็นสัญญาณบวกนะครับ ไฟบวกมาเลี้ยง แล้วก็สัญญาณ ลบนะครับ จะส่งมาเป็นพันนะครับ สั่งให้ยกเป็น millisec นะครับ เราก็ ให้ตัดไอ้สายที่เป็นสัญญาณลบนะครับ สัญญาณพันนะครับ ตัดแล้วก็ภายใน wiring diagram ของ product แก๊สที่เรามีอยู่นะเขาจะจัดมาให้เราก็ทำตามที่ เขาจัดมาให้นะครับ หวังส่วนหม้อต้มนะครับ หม้อต้มระบบฉีดกับระบบดูดจะไม่เหมือนกันนะครับ ระบบดูดจะ drop แรงดันแก๊สให้เหลือศูนย์เลยนะครับ แล้วก็ให้สถานะ มิกเซอร์นั้น เป็นสถานะ vacuum ดูดให้พยางค์ไดอะแฟรมเพเยอแล้วก็จ่ายแก๊สมา แต่แก๊ส หม้อต้มหัวฉีดนะจะคงแรงดันไว้ที่ประมาณบาร์ครึ่งนะครับ ส่วนมากจะ calibrate กันที่บาร์ครึ่งนะครับ อันนี้เราเลือกใช้หม้อต้มโทมาเชโต้นะครับ หม้อต้มติดอันดับ top สิบเลยนะครับ ก็ เราก็ ตัดเข้าไปในนี้ก็ไม่มีอะไรนะส่วนดำๆสองอันก็คือทางน้ำนะครับ ใส่สลับกันได้นะครับ เอาความร้อนไปเปลี่ยนสถานะของเหลวให้กลายเป็นไอ คือแก๊สเนี่ยส่วนมากมันจะ เย็นนะครับ เราต้องไอ เมื่อมันเดินทางผ่านคอคอดมันจะเกิด liquid นะครับ เราก็ต้องใช้น้ำความร้อนในเครื่องยนต์นะไปแลกเปลี่ยนมันให้เปลี่ยนสถานะของเหลวให้กลายเป็นไอนะครับ ส่วนสวิตช์นะสวิตช์เราจะมาติดไว้ในรถนะครับ ตรงเกียร์นะฮะจะเห็นสวิตช์นะครับ กดหนึ่งครั้งก็เป็น auto กดหนึ่งครั้งก็เป็น manual นะครับ แล้วก็ใต้ล่างสุดของสวิตช์ก็จะเป็น level level บอกปริมาตรแก๊สนะครับ ว่ามีปริมาณเท่าไหร่นะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกทิศทางน้ำนะครับ รถจะมีถ้าใช้ในประเทศไทยก็จะมีท่อไปเลี้ยงฮีเตอร์ที่ถูกอุดไว้นะครับ เราก็ดูแล้วเราก็จัดส่งไปที่หม้อต้มเลยนะครับ เอาความร้อนเอาทิศทางน้ำตรงนั้นไปเลี้ยงที่หม้อต้มเลยนะครับ ครับ ต่อมาก็จะเป็นหัวฉีดนะ หัวฉีดนะครับ หัวฉีดก็จะเป็นรุ่นสี่สูบนะครับ หัวฉีดก็ จัดมาให้เราก็เตรียมที่ connect กับ ท่อที่เราเจาะไว้เลยนะครับ ครับส่วนกล่อง อี ซี ยู นะตอนนี้เราเลือกใช้ของ เอ จี อัมไพนะครับ แล้วก็มันจะมี <coughs> โมดูลสถานะ vacuum สถานะ pressure อยู่ในอันเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็เอาไว้ที่ในห้องเครื่องยนต์ได้นะฮะ เพราะว่าทนความร้อนเกินกว่า ร้อย องศานะครับ ห้องเครื่องยนต์ก็จะไม่ถึงไม่ถึง ร้อย องศานะครับ ก็โอเคนะครับ product ทำมาใช้ได้นะครับ ตอนนี้ โมดูลมันจะเขียนว่าแก๊สก็คือสถานะแก๊สอีกอันสถานะ vacuum นะแก๊สก็ไว้วัด pressure แก๊สนะครับ ส่วน vacuum ก็ไว้วัดสถานะ vacuum นะภายในซอฟต์แวร์มันจะ มีโปรแกรมไว้ว่าควรจะจ่ายแก๊สในสถานะแบบไหน สถานะนี้ฟ้องแบบนี้ควรจะจ่ายแบบไหนนะครับ ซึ่งไว้ตอนต่อไปจะสอนเรื่อง ซอฟต์แวร์เรื่องโปรแกรมนะครับ ตอนนี้ก็ให้ดูส่วนติดใต้ท้องรถที่เติมนะครับ ก็เลือกติดใต้ท้องรถนะครับ ที่เติมก็ สวยงามนะครับ เป็นที่เติมถอยหลังรถเข้าไปในปั๊ม เด็กปั๊มก็จะรู้แล้วมันจะอยู่ตรงท้ายรถนะครับ ก็จะเข้ามาเปิดแล้วก็เติมเติมแก๊สได้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นอุปกรณ์ หยาบๆนะครับ ก็คือ เช็ควาล์วไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ก็สามารถที่จะเพราะตั้งในถังจะมีเช็ควาล์วที่ละเอียดคือไม่ให้รั่วเลย แต่ตรงนี้มันทำมาหยาบๆก็สามารถรั่วได้เล็กๆน้อยๆนะครับ
แต่ยังไม่มีช่องช่วงนี้ now นี่แหละคือเวลาของ แต่ยังไม่มีช่อง ช่วงนี้ now นี่แหละคือเวลาของ